หยังแม่
อันแม่จุดธูปได้อันสี่สองศูนย์
งวดนี้แม่นบ่แม่
งวดนี้
เลขถูกเนาะ
เลขธูป
ค่ะ เลขถูกเลขถูกแม่เพิ่นนี่เข้าดีเด้อพี่น้อง ช่วงวันหนึ่งหันที่หนูมาแล้วแม่เนาะเข้าสามงวดสี่งวดติดเลขถูกเพิ่นนะคะ อันนี้แม่จุดจุดต้นหยังก็แม่ ที่แม่
เอต้นจันแดง จันแดง
จันแดง
อืม
ต้นจันแดง
จนจันแดงมหาเสน่ห์
อืม ค่ะ
โอ
ร่ำรวยนะ
้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บัตรมันออกมาแล้วเป็นสามดอกตะกี้มีขวาดอกหนึ่งบัตรถ้าสิถือเลขถือเบื่อถ้าสิร่ำสิรวย มีโซมีสาบให้ออกมาอีกเป็นสามดอก แม่ก็เลยคิดว่า จะเป็นสามหนึ่งหนึ่งบ่วันดอก
โอ
โอ้้
เพราะว่างวดที่แล้วแม่ซื้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะมันมาออก
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสิบงวดนี้ยันออกยี่สิบอยู่ดอก เพราะว่าถูกเนาะ
อ๋อ
อืม
สี่สองศูนย์นะ
ค่ะ เลขถูกสี่สองศูนย์
อืมเลขถูกสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
บาทเลขจันแดงยันสามหนึ่งหนึ่งอยู่
เลขต้นจันแดงเนาะ
จันแดง เพราะว่าขอแล้ว
อืม
ให้ออกมาเป็นสามดอกฮะก็เลยสิตีว่า
อ๋อ
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
โอ้ มันเป็นต้นจั่งใดแหล้วผมก็บ่เคยเห็นได้ต้นอันนี้สิได้ย่างไปเบิ่งอยู่ดอก
นั่นดิ ย่างไปเบิ่งจ้ะ
ครับ
ต้นจันแดง สามหนึ่งหนึ่งที่แม่ต้นจันแดง
สามหนึ่งหนึ่งเหรอ
ให้เพื่อนตัดลิ้นเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ความฝันในแม่บัดนี้เล่าให้ฟังในเป็นหยังแม่
ความฝันนี่ฝันว่าได้ห่อเงินห่อสีน้ำตาลบาดมีผู้ชายเอามาให้ว่าซั่นเงินอยู่ในหันมีหมื่นหนึ่ง
อืม นับเบิ่งพร้อมอย่างดีพุ่นล่ะติแม่
มันว่าแต่หมื่นว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้นับบัดเลย
โอ้ ผู้โพมาให้วันว่ามีเงินหมื่นหนึ่ง
เลยไปตลาด อืมจักเป็นของผู้ใดเฮียเลยเอา บัตร
ครับ
อืม
ก็เลยใส่ข้างหน้าใส่กระเป๋าผ้ายบัตรไปตลาดบัดนี้เขาเจ้าเลยว่า
ค่ะแม่
กระเป๋ากระเป๋าว่าซั่นกระเป๋าย้อนว่าซั่นมันตกมาผีเนาะท้องหอบเอาหอบเอาจังซี่หอบเอา ดีใจว่าซั่นบ่บ่เคยได้เงินหมื่นเอ้าซั่น
อืม
เงินผู้ใดน้อซั่นผู้ชายเขาบ่เอา แต่ว่าแม่หันเอานะ
ค่ะแม่
แม่เลยเอา
อืม
แม่ก็เลยมากวาดไว้ใส่กระเป๋าไว้ก็เลยดึงใบพันออกมา ว่าสิไปซื้อของตลาด ก็เลยพ่อพ่อใบพันนั่นละ
ค่ะแม่
ยกใบพันออกมา
จกออกมาเป็นใบพันแต่ว่าผู้เพิ่นเอาให้ว่าเงินหมื่นหนึ่งในหอ
อืมเงินหมื่นหนึงนี่หอบ่มีผู้ใดเอาแม่ก็เลยเอาผู้เดียว
อ๋อหลังจากที่จุดธูปบ่แม่จังฝันหรือว่าจังใด
จุดธูปแล้วฝัน
อ๋อ จุดธูปแล้วแม่ไปฝัน
เออ อันนี้เรียกธูปอันนี้เรียกฝันดอก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าได้หอบเงินหอบทองนะ
อ๋อ
เขาเจ้าเลยว่าหอบเงินในกระเป๋า
ฝันแบบนี้แม่ตีบ่หรือว่าฝันแบบนี้คิดว่าเจ้าของสิถูกแล้ว
ฝันฝันคิดว่า จะจะได้เงินน่ะนะ
สิมีโชคว่าไงสิมีโชคแล้ว
อ๋อสิมีโชค
อืมสิมีโชคนะ
อ๋อก็คือเลขธูปเฮากับเลขต้นจันแดงเฮาแหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
โอ้มันก็สิเกี่ยวกับตัวนี้ล่ะแม่
นั่นล่ะแม่ก็ขอนั่นล่ะ
ครับเราขอได้แล้วเด้เลขเพิ่นให้แล้ว
ถ้าสิโชค เพิ่นก็เลยให้ถ้าสิมีโชคก็ให้ออกมา
บัดนี้ ครับ
อีกเป็นสองดอกฮอดมื้อเลขออกคือสิเป็นสี่ดอกออกมาอีกบุ
บัดนี้
อ
กำลังซ้อน
อื
ืม
ม
ก็เลยตีว่าหนึ่งหนึ่งสามบ่ซั่นมันมันออกมาสามอันน่ะ
ต้นต้นจันแดงนี่มันเป็นต้นประพืชประเภทพวกอยู่ในอันโซนของต้นไม้มงคลแม่นบ่แม่
แม่น
เป็นพวกเกี่ยวกับต้นเศรษฐีต้นวาสนาจังซี่แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
ในตระกูลเดียวกันแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าว่าถ้าผู้ใดปลูกดอกอันนี้เป็นดอก
อืม
มันสิมีโชควาสนา
โอ
ค่ะ
แต่อยู่บ่ได้เขาเจ้าก็ไปหา
้
เวลาเขาเจ้าสิเฮ็ดพระเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็ไปหาอั่นหาซื้อเอาหาเบิ่งนะ
ครับ
มันผัดบ่มี
ค่ะ
มันผัดอยู่นี้ผัดมีบาดนี้
อืม
แต่ว่าก็บ่เคยเห็นดอกปลูกมามันก็ออกดอกบัด
ค่ะ
แต่มันก็แปลกนะมันออกมาซ้อนกันสามอันงาม
ครับ
คือออกมาสอนกันเลยนะแม่เนาะ
ออกมาซ้อนกัน เกิดเที่ยเขากันสิบสามเราก็แห้งตัว
อืม
บ่กันดอกแม่เลขตัวนี้แม่
สามหนึ่ง
เพราะว่าถูกนี่ยังอยู่ดอกหนึ่งถ้าจุดมือมือวันที่สามสิบเอ็ดดอก
อืม
แต่ว่ามันยังอยู่ดอกเดียว
นี่เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่ขาวเฮาครับ เลขคุณแม่ไปจุดอยู่ต้นจันแดง ครับเลขถูกนั่นก็คือ 420 พี่น้อง
เลขธูปอีแม่นี่เขาดีเด้อค่ะ พี่น้องคะแล้วแม่เพิ่นว่าจุดธูปไปแล้วนะคะ เพิ่นฝันดีนะคะ พี่น้อง เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายเอาเงินมาให้นะคะเนาะเงินหมื่นหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ถือว่าฝันดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะฝันว่าได้เงินได้ค่ำนะคะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัดลิ้นเอานะคะ เนาะตัดออกให้แล้วนะคะ มีสี่สองสองศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เนาะพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าแม่มักตัวใดพิเศษบัดนี้แม่
มักสามหนึ่งหนึ่งกับสี่สองศูนย์นี่แหละสองศูนย์
มักสองศูนย์กับสามหนึ่ง
สองศูนย์
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าขอคักแล้วนะ
ขอหักแล้ว
ดอกไม้มันก็ออกมาเป็นสันอีหลี
ค่ะ เอาพี่น้อง
มักสองศูนย์ที่แม่
เอาไม้มันหักขีดแม่เพิ่นมักสองศูนย์ว่าสันพี่น้องคะกับสามหนึ่งเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะก็ถือก็งามอยู่เนาะแม่เนาะเลข
งามมันออกเกี่ยวกับหยังสี่ศูนย์
เลขมากมองดังมีแล้วแม่ มันก็เลยดังสี่ศูนย์
เขาเจ้าดังก็คือดังไปเรียกเขาเจ้าเขาเรียกของเรา
จ้ะ ลอลอตเตอรี่นี่
อืมของเฮามันก็เป็นของเฮาอยู่นี่ล่ะนี่
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาแฮงหาซื้อลอตเตอรี่ที่หาซื้อยากนะ
มันบ่แน่ ครับ
เออ
เพราะว่ามันบ่มีขายแล้วเด้คือเจ้าเอาเบิดแล้ว40
อืม
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ
ครับ ครับเลขถูกพุ่นแม่ขาวเฮานะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกะเลขบ่หลายคู่พี่น้องครับก็ล่องไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลล่องเบิงนะครับขนาดลงทุนพี่น้องเลขบ่หลายตัวนะครับ แล้วก็สำหรับเลขต้นจันแดงคุณแม่เฮาสามหนึ่งหนึ่งนะครับสามหนึ่งหนึ่งก็สิมีสามหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าตัดเลนเอาพี่น้องเฮาลองไปหาเบิงพี่น้องมื้อนี้ก็คือสิพ่อท่านอยู่ หาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อกับเลขถูกคุณแม่ก็บ่ค่อยพลาดนะครับสองสามงวดติดกะก็มีนะครับ พี่น้องต่อต่องวดได้ก็มีนะครับขนาดติดตามนะครับ
ค่ะเพราะว่าก็ติดตามแม่เพิ่นมาหลายงวดแล้ว โดนแล้วพี่น้องคะติดตามมาอยู่นี่ค่ะ เนาะตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะคะอ่ะเพราะว่ามาทายนะคะ ปูหนึ่งเก้าอยู่นี่นะคะ เนาะก็คือบ่ได้ทายถ้าแม่เพิ่นดอกฟันแบบนี้คิดว่าเจ้าของสิถือแล้ว
คือ ฝันฝันคิดว่า จะจะได้เงินน่ะนะ
สิมีโชคว่าไงสิมีโชค
อ๋อสิมีโชค
อืมสิมีโชคนะ
แล้ว
อ๋อก็คือเลขถูกเฮากับเลขต้นจันแดงเฮาอยู่แหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
โอ้มันก็สิเกี่ยวกับตัวนี้ละแม่
นั่นล่ะแม่ก็ขอนั่นล่ะ
ครับเฮาขอได้แล้วเด้เลขเพิ่นให้แล้ว
ถ้าสิโชค เพิ่นก็เลยให้ถ้าสิมีโชคก็ให้ออกมา
บ้านนี้ ครับ
อีกเป็นสองดอกฮอดมื้อเลขออกคือสิเป็นสี่ดอกออกมาอีกบุ
บาง
อ
กำลังซ้อน
อื
ืม
ม
ก็เลยตีว่าหนึ่งหนึ่งสามบ่ซั่นมันมันออกมาสามอันน่ะ
ต้นต้นจันแดงนี่มันเป็นต้นประพืชประเภทพวกอยู่ในอันโซนของต้นไม้มงคลแมันบ่แม่
แม่น
เป็นพวกเกี่ยวกับต้นเศรษฐีต้นวาสนาจังซี่แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
ในตระกูลเดียวกันแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าว่าถ้าผู้ใดปลูกดอกอันนี้เป็นดอก
อืม
มันสิมีโชควาสนา
โอ
ค่ะ
แต่อยู่บ่ได้เขาเจ้าก็ไปหา
้โอ้
เวลาเขาเจ้าสิเฮ็ดพระเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็ไปหาอั่นหาซื้อเอาหาเบิ่งนะ
ครับ
มันผัดบ่มี
ค่ะ
มันผัดอยู่นี่ผัดมีบาดนี้
อืม
แต่ว่าก็บ่เคยเห็นดอกปลูกมามันก็ออกดอกบัด
ค่ะ
แต่มันก็แปลกนะมันออกมาซ้อนกันสามอันงาม
ครับ
คือออกมาสอนกันเลยนะแม่เนาะ
ออกมาซ้อนกัน เกิดเที่ยเขากันสิบสามเราก็แห้งตัว
อืม
บ่กันดอกแม่เลขตัวนี้แม่
สามหนึ่ง
เพราะว่าถูกนี่ยังมีดอกหนึ่งถ้าจุดมือมือวันที่สามสิบเอ็ดดอก
อืม
แต่ว่ามันยังมีดอกเดียว
ค่ะ
มันยังมีดอกเดียวนะ
ค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่ขาวเฮาครับ เลขคุณแม่ไปจุดอยู่ต้นจันแดง ครับเลขถูกนั่นก็คือ 420 พี่น้อง
เลขทูปพี่แม่นี่เขาดีเด้อค่ะ พี่น้องคะแล้วแม่เพิ่นว่าจุดธูปไปแล้วนะคะ เพิ่นฝันดีนะคะ พี่น้องเพิ่นฝันว่ามีผู้ชายเอาเงินมาให้นะคะ เนาะเงินหมื่นหนึ่งว่าสันเพิ่นว่า ถือว่าฝันดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะฝันว่าได้เงินได้ค่ำนะคะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัดลิ้นเอานะคะ เนาะตัดออกให้แล้วนะคะ มีสี่สองสองศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เนาะพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าแม่มักตัวใดพิเศษบัดนี้แม่
มักสามหนึ่งหนึ่งกับสี่สองศูนย์นี่ล่ะสองศูนย์
มักสองศูนย์กับสามหนึ่ง
สองศูนย์
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าขอคักแล้วนะ
ขอคักแล้ว
ดอกไม้มันก็ออกมาเป็นจั่งซั้นอีหลี
ค่ะ เอาพี่น้อง
มักสองศูนย์ที่แบบ
เอาไม้มันหักขีดแม่เพิ่นมักสองศูนย์ว่าซั่นพี่น้องคะ กับสามหนึ่งเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะก็ถือก็งามอยู่เนาะแม่เนาะเลข
งาม
ก็สี่ศูนย์นี่ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้วเด้แม่ ดังคักสี่ศูนย์นี่
มันออกเกี่ยวกับหยังสี่ศูนย์
เลขมาหมองดังนี่แล้วแม่ มันก็เลยดังสี่ศูนย์
เขาเจ้าดังก็คือดังไปเรียกเขาเจ้าเขาเรียกของเรา
จ้ะ ลลอตเตอรี่นี่
อืมของเฮามันก็เป็นของเฮาอยู่นี่ล่ะนี่
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาแหงหาซื้อลอตเตอรี่ที่หาซื้อยากนะ
มันบ่แน่ ครับ
เออ
เพราะว่ามันบ่มีขายแล้วเด้คือเจ้าเอาเบิดแล้ว40
อืม
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ
ครับ ครับเลขถูกพุ่นแม่ขาวเฮานะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน 2565 นะครับก็เลขบ่หลายคู่พี่น้องครับก็ล่องไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลล่องเบิงนะครับขนาดลงทุนพี่น้องเลขบ่หลายตัวนะครับ แล้วก็สำหรับเลขต้นจันแดงคุณแม่เฮา311นะครับ311ก็สิมี31กับ11นะครับอ่าตัดเลนเอาพี่น้องเฮาลองไปหาเบิงพี่น้องมื้อนี้ก็คือสิพ่อท่านอยู่ หาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อกับเลขถูกคุณแม่ก็บ่ค่อยพลาดนะครับสองสามงวดติดกะก็มีนะครับ พี่น้องต่อต่องวดได้ก็มีนะครับขนาดติดตามนะครับ
ค่ะเพราะว่าก็ติดตามแม่เพิ่นมาหลายงวดแล้ว โดนแล้วพี่น้องคะติดตามมาอยู่นี่ค่ะ เนาะตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะคะอ่ะเพราะว่ามาทายนะคะ ปูหนึ่งเก้าอยู่นี่นะคะ เนาะก็คือบ่ได้ทายถ้าแม่เพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าเลขถูกแม่เพิ่นนี่เข้าดีนะคะ ตั้งแต่ฉบามาตามเลขปูหนึ่งเก่านะคะ เนาะแต่ว่าแห่งได้สอบถามแม่เพิ่นตลอดค่ะ เวลามา มาถ่ายทำคลิปนะคะ ของปูหนึ่งเก่านะคะ เด็กของแม่เพิ่นนี่ก็เข้าตลอดนะคะ